ลองยัง จับดีๆอย่าให้ของเขาหล่น
ชอบไหนจำไว้ด้วยนะ
เครื่องชั้นบนก็มีนี่
ระวังหัว
ระวังหัว
โดนกระจก
ชั้นบนมันแลดูแก่ๆหน่อยนะ น่าจะอันนั้นอะดูตรงแต่ น่าจะแรกๆที่ทานนะ ดู
ไหนขอดูหน่อย
เฮ้ยเขาว่ามันดูเนิร์ดไปป่ะ หมอชอบแบบนี้เออ
เอาหันมาให้ดูหน่อย
เรียบร้อยค่ะอันนี้เขายัง2 ข้อ 3เลยแต่ยังมองไม่เห็น
เพื่อนเขา800เลยหนาแบบหนาเป็นเมตรเลย
อันนี้ได้กี่แถว มองไม่เห็น
ตั้งใจมองนะลูก
อันนี้เบอร์หมดเลยนะลูก อันนี้ได้กี่แถว ได้กี่แถว2 ข้อ 3เห็นไหม ตัดลงมาเลขอะไร ไม่เห็น หลับตา ถ้าเปิดสองตาอย่างนี้ดูภาพได้ไหม เห็น2 ข้อ 3ไหม ตัดลงมาเห็นไหม ชัด อันนี้ดีกว่า มันอีกบรรทัดนี้เห็นพอเห็นไหมอันนี้เห็นไหม เลขอะไร อันนี้เลขอะไร แล้วตอนนี้เห็นไหม ไม่ชัดมาก เห็นไหม ถ้าลองเพิ่มให้อีกแต่ว่าต้องดูก่อนนะว่าเดินได้ไหมเพราะว่าใส่แว่นมานาน500เลยรับภาพได้ไหม เยอะมาก เดี๋ยวไปเลขนี้กันก่อน เดี๋ยวเลขอะไร พอเห็นไหม อันนี้ ลองเดินดูก่อนเดินได้ไหมอันนี้500เลยนะคะแต่ว่า
เดินดีๆนะระวังนี่นะ
ต้องดูก่อนนะว่าน้องรับภาพได้แค่ไหนนะเพราะว่านั่ง
ขอบคุณลุงยังอ่ะ
ตัดไปเลย
เพราะเดี๋ยวนี้เขาใช้เป็นบูด้วยก็มีนะบูมันก็จะ
แล้วจะได้แว่นแล้วดีใจไหมจ๊ะ
ดีนะที่มาเร็วอะมีเวลาเหลือเลยถ้ามาสาย4-5 โมงนะ
แต่เราทำเวลากันดีนะ ไม่คิดว่าจะมาถึงไวขนาดนี้คิดว่ามาถึงนี้สัก6 โมง
อืม
5 โมง หมายถึงว่าถึงบ้านนะ
อืม
แล้วก็เลิกอยากได้ของสาวได้แล้วเหลือตังค์เก็บไว้บ้างนะ
ไปเปย์ตัวเองมั่ง
เอาไว้เปย์แม่เปย์ลุงบ้าง
หนาปุ๊บ เป
หนา
ชัดไหม โหไกลเป็นนี่ไปเลยอะ
ขนตามันโดนเลนส์หรือเปล่า
ขนตามันยาวไอ้ซีดีมันขนตายาว
ทีดีต้องอาจจะต้องแบบดึงออกมาข้างหน้านิดนึงไหมขนตา
ไม่โดนค่ะเพราะว่าเป็นแป้นกระจก
อ๋อมันเว้า
นี่ค่ะ
โอ้ยหนาหนาแบบพอๆกับเพื่อนเพื่อน
หนาเลยอะ
ใส่ไปเลยเนาะ จะได้มองชัดนะลูกนะไม่หนูต้องพยายามใส่นะเพราะว่าไม่งั้นตาหนูก็จะไปไวกว่านี้เพราะอันนี้มองได้แค่สองแถวข้างบน
สแกนตรงนี้ใช่ไหมครับ
ตรงนี้ค่ะ เพราะมันมองได้แค่สองแถวเองอะ ผ้าอยู่ข้างในนะ
750ใช่ไหม
แต่ถ้าเผลอทับ มันหักมันแตกก็เอาเลนส์เก่ามาหาก่อนก็เริ่มต้น200อย่าเพิ่งทิ้งเลนส์เนาะเพราะว่าเลนส์มันเป็นแบบ
ค่ะ พี่เขาพูดถูกจุดเลยอะ รู้เลยเป็นอย่างนั้นเลยเนี่ย
ไม่หรอกแต่ผู้ชายส่วนใหญ่จะเป็น
ใช่ค่ะ
เพราะว่าตอนนี้ไม่ได้ใส่แว่นอ่ะมันเสียบุคลิกแบบบางครั้งสังคมแบบการแบบ
ยิ้มหวานหน่อย
ใช่ก็คือเขามองไม่เห็นอ่ะเขาต้องเข้าเห็นเองไง
ยิ้มหวานอีกทีนึง
เยอะอ่ะเห็นครั้งแรกโอ้โห500นึกว่า